ประมาณ 2-3 เดือนรากก็จะมาแน่นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาระเบิดกอแมมเลนต้าเพื่อปักชำกันค่ะ อันนี้เป็นแมมเลนต้าที่นกกราฟขึ้นต่อริเทโรค่ะ ระยะเวลาในการกราฟจากหน่อเล็กๆนะคะ ก็ประมาณเกือบปีค่ะ วิธีการที่จะเอาหน่อออกมานะคะ เราจะใช้วิธีการแซะหน่อโดยใช้มีดที่มีปลายแหลม เป็นมีดแกะสลักผลไม้แบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยค่ะ หน่อแรกเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆแซะค่อยๆแงะออกค่ะ นี่นะคะ หน่อแรกเราอาจจะต้องเสียสละนิดนึง อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ เมื่อแซะออกมาแล้วก็ปาดให้แผลเสมอกันค่ะ ตรงไหนที่ช้ำๆก็ปาดออกค่ะ เราได้มา1หน่อแล้วนะคะสำหรับแมมเลนต้าค่ะ การกราฟบนตอริเทโรเราจะได้หน่อที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ และข้อดีของตอริเทโรนะคะ เราจะได้ขนหนามของแมมที่เราขึ้นไปกราฟเนี่ยค่อนข้างสวยค่ะ หน่อที่2ก็แซะง่ายแล้วค่ะ เมื่อแซะได้แล้วนะคะ อย่าลืมปาดให้แผลเรียบเสมอกันค่ะ ตรงช้ำๆต้องเอาออกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นที่มาของการเกิดการเน่าได้ในอนาคตนะคะ เราต้องปาดตรงช้ำออกให้หมดค่ะ นี่นะคะ บางหน่อก็อาจจะไม่กลมค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากที่เราชำแล้วมีรากเนี่ย เดี๋ยวเขาจะกลมเองค่ะ เราจะแซะให้หมดเลย เหลือไว้เพียงแค่ต้นแม่นะคะ เพราะว่าต้นแม่เนี่ยยังสามารถที่จะจ่ายหน่อให้เราได้อีกเยอะเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เกิดจากการกราฟหน่อเดียวค่ะ หน่อเล็กประมาณ 3 เซนนะคะ การกราฟก็ช่วยเร่งจำนวนต้นไม้ให้เร็วขึ้นค่ะ ใครที่กราฟแมมเลนต้าไว้นะคะ ก็อยากนำลงมาชำลงดินร่อรากนะคะ ก็ทำไปตามคลิปที่นกทำคลิปให้ดูเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะปาดหน่อออกแบบนี้ค่ะ แต่เราจะไม่ปาดออกหมดทุกหน่อนะคะ จะเหลือต้นแม่ไว้หรือว่าหน่อแม่ไว้นะคะ หรือว่าจะเหลือติดไว้สักหน่อสองหน่อได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ เวลาที่เรารดน้ำอย่าเพิ่งให้น้ำโดนแผลค่ะ แล้วช่วงแรกๆเนี่ยต้องเอาไว้ในร่มลำไรก่อนนะคะ รอให้แผลแห้งแล้วก็รดน้ำปกติได้ค่ะ วันนี้ได้หน่อแมมเลนต้าเยอะมากๆเลยค่ะ นี่เพียงแค่ต้นเดียวเองค่ะ กราฟจากหน่อเดียวเองนะคะ หรือเพื่อนคนไหนนะคะที่มีแมมสายพันธุ์อื่น แล้วนำขึ้นต่อกราฟแบบนี้ ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้ค่ะ จริงๆเราจะปาดออกอีกหน่อหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะทิ้งไว้แบบนกก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะนกก็จะมาป้ายยาเร่งรากค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีไม่ป้ายก็ได้นะคะ ยาเร่งรากก็จะทำให้แผลแห้งเร็วค่ะ แล้วก็ทำให้รากมาเร็ว หลังจากที่เรานำไปชำหรือว่าร่อรากนะคะ ก็จะลดโอกาส การเกิดการเน่าได้นะคะ นี่นะคะ หน่อนี้ราวๆ4 เซนครึ่งค่ะ การป้ายยาเร่งราก ก็จะป้ายแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราตัดแล้วก็ผึ่งแผลให้แห้ง 2 อาทิตย์นะคะ หน่อเลนต้า ตรงรอยที่ตัดเนี่ย แผลก็แห้งสนิทดีแล้วค่ะ ประโยชน์ของยาเร่งรากนะคะ นอกจากจะช่วยเร่งให้รากมาเร็วแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยให้ ลดโอกาสที่แผลจะเกิดการเน่าตอนที่เราปาดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงปลูกกันเลยค่ะ เตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่สตาร์เกิลจี เราก็นำหน่อที่เราปล่อยให้แห้งแล้วเนี่ยลงปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ การปลูกก็คือการชำนะคะ วางแบบนี้นะคะ อย่าใช้กระถางที่ใหญ่เกินไป เพราะว่า เลนต้าของเรายังไม่มีรากค่ะ เดี๋ยวเนื้อที่ที่จะใส่ดินเยอะเกิน ความชื้นก็จะเยอะนะคะ จะทำให้เวลาที่รากเพิ่งงอกออกมาเนี่ยจะเน่าเร็วค่ะ จากนั้นพยุงลำต้นไว้นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราเลือกกระถางที่ไม่โต พื้นที่ในการโรยหินไม่ต้องเยอะนะคะ แค่บังคับให้ลำต้นเขาอยู่กับที่พอ ไม่ต้องขยับไปขยับมาค่ะ สามารถรดน้ำได้เลย เพราะว่าดินก็แห้ง หน่อก็แห้งนะคะ การรดน้ำนะคะ เราจะรดทีละน้อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ ตำแหน่งการตั้งวาง แดดนะคะ แดดน้อยๆ แดดรำไรนะคะ น้อยๆ แต่ว่าชั่วโมงแดดยาวๆค่ะ รดน้ำแบบนี้ 3-4 วันครั้งนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนรากก็จะมาแน่นแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะลองชำแมมเลนต้า ก็สามารถทำตามคลิปนกได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ Wichulada's Garden มีร้านค้าออนไลน์ ขายผ่านทางแอป Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ